โอ้โห อากาศดีบรรยากาศดีลมเย็นริมทะเลแบบนี้เลย อาชีพพาเที่ยวนะครับ เราไปเมือง Gangneung ที่เกาหลีกันนะครับ เราออกเดินทางจากสุวรรณภูมิตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ถึงเกาหลีประมาณ 7 โมงเช้านะครับ วิวสวยแบบนี้เลย ดีงามมากๆเลยทุกคน อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกันนะครับ แล้วเราเดินทางเข้าเมืองด้วยรถบัสนะครับ นั่งสบายมากเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ สองข้างทางก็จะวิวสวยมากเลยครับ แล้ววันต่อมาอาชีก็นั่ง KCX ไปต่อกันที่เมือง Gangneung นะครับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงที่โซล Station นะครับ เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ นั่งเบาะนุ่มๆ สบายๆ หลับแป๊บเดียวเราก็จะถึงที่เมือง Gangneung นะครับผมทุกคนแนะนำเลยไม่ควรพลาดครับ ตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งนะครับ หาขบวนรถ แล้วก็ที่นั่งสำหรับตัวเองเลยนะครับ ถึงแล้วครับทุกคนที่ Gangneung Station นะครับ ว้าว อากาศดีมาก วิวดี แดดดีมากเลยครับ อันนี้จุดถ่ายรูปของทุกคนเลย แล้วก็เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปต่อกันที่ตลาดครับ เป็นตลาด Gangneung จุงกังนะครับ เหมือนเป็นตลาดกลางของที่ Gangneung นะครับ อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น local หรือแบบที่อาหารที่จะต้องกินประจำวัน อาหารทอด ขนมหวาน มีทุกอย่างเลยทุกคน น่าทานไปหมดเลย อันนี้ก็น่าทานครับ อร่อยมากเลย เขาให้ชิมนี่ กรอบเหมือนขนมบ้านเราอ่ะ เหมือนนางเล็ดบ้านเราอะไรประมาณนี้เลย แนะนำเลยครับ ทุกคนต้องมาตามรอยนะครับ ไม่ควรพลาดเลย มาที่นี่ครบจบด้านเดียวเลย โอ้โห อันนี้ก็อร่อยนะครับ เห็นทุกคนต่อแถวทานกันเลยนะครับ นี่น้องๆนักเรียนก็เห็นมาทานกันหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ไปยืนทานข้างๆอาชีนะครับ อุ้ยเสียงกรอบมาก ได้ยินไหมทุกคน ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เพิ่งตื่นนอนนะฮะ หัวก็จะฟูๆนิดนึงนะครับ เรามาทานของเช้ากันนะครับ เอาจริงมองไปตรงไหนก็น่าทานไปหมดเลยนี่ อันนี้เรื่องซีรีส์ดังๆชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ก็น่ากินน่ะ เธอ อันนี้ของขึ้นชื่อของนี้เลย ที่เมือง Gangneung นะฮะ น่าทานไปหมด นี่ อันนี้ก็น่าทาน เริ่มต้นราคาแบบว่า 3,000 วอนขึ้นไปเองราคาถูกมาก อันนี้อร่อยมากเธอ นี่ห้ามพลาดเลย นี่ตอนนี้น้ำลายไหลอยู่เลยนะฮะ นี่เลยนะครับ เรามาต่อที่ขึ้นชื่อของเมือง Gangneung เลย เราต้องสั่งเลยปลาหมึกยัดไส้ทอดนะฮะ อร่อยมาก อาชีก็เลยเดินดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าเป็นของทอดของหวาน พวกกุ้งหอยปูปลานะฮะ สดๆแบบนี้เลย อันนี้ก็น่าทานนะทุกคน นี่อันเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ เต็มตลาดไปหมดเลย น่าทานมาก แล้วก็กรอบอร่อยนะครับ อันนี้เริ่มต้นที่ 4,500 วอนนะครับ น่าทานมาก แล้วก็อันนี้เป็นร้านซุปอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน คือแบบซุปหม้อใหญ่มากเท่าโอ่งเลยนะฮะ แล้วก็มีกระดูกเขาตุ๋นอยู่ น่าทานมาก นี่เห็นคนต่อซื้อกันนะครับ เราก็เลยมาซื้อนะฮะ ลองชิมดูนะครับ 5,000 วอนนะครับ ดูดิ เรามีเห็นหลายร้านเลย เราก็ลองดีกว่านะครับ นี่เขากำลังทอดแบบร้อนๆเลยทุกคน แล้วกินกับซอสนะครับ เข้มข้นเลยครับ นี่เราจ่ายเงินแล้วครับ เราจ่ายแบงค์ 10,000 วอนนะครับ คุณป้าก็จะทอน 5,000 วอนมานะครับ นี่มีรูปป้าคุณป้าด้วยนะ เอ๊ะ ร้านดังหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะ มาแล้ว เดี๋ยวเราไปสั่งอันนี้กันต่อนะครับ ออซุนเดปลาหมึกนะครับ เราต้องสั่ง เราต้องชิมนะครับ 17,000 วอนนะครับ นี่ เขาก็จะเอามาทอดแบบนี้เลยทุกคนนะ นี่เสียงชูซ่าซูซ่านะฮะ โอ้ยดูน่าทานนะครับ นี่ ปลาหมึกยัดไส้เกาหลีนะครับ ของขึ้นชื่อบ้านเขา โอ้ย ทอด แบบร้อนๆเลยนะฮะ เสียงชูซ่าซูซ่าซูซ่าเลยนะฮะ ตอนนี้คนกำลังต่อแถวหลังอาชีพแบบว่าหลายคนเลยนะฮะ เพื่อที่จะกินร้านนี้นะครับ ก็ลองดูนะฮะ 17,000 วอนนะครับ นี่ บริเวณตลาดนะครับ โอ้ มีโอป้าด้วยนะฮะ โอป้ามองว่า เฮ้ย คนนี้ถ่ายอะไรนะเนี่ย ถ่ายติดฉันหรือเปล่า แฮ่ เราก็ยิ้มไปหนึ่งทีนะครับ ดูเขาทำสดๆหน้าร้าน มันทำให้เราแบบว่าต่อมรับรสเราหิวขึ้นทันทีเลยนะฮะ ยืนดูก็ เสียงมันซูซ่าซูซ่า กระฉับกระเฉงใจมาก ท้องเราก็เลยร้องๆนะฮะ ได้มาแล้วพร้อมซอสพร้อมตะเกียบนะครับ เดี๋ยวเราไปยืนทานกันนะฮะ นี่เขามีเครื่องเคียงให้3อย่าง อ้อยน้ำจิ้มด้วยนะฮะ น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมากทุกคน เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ แต่เราจิ้มไป1กรุ๊ป แล้วก็มีกิมจิด้วยนะครับ อร่อยมาก อร่อยจริง พอกินปุ๊บคุณป้าเกาหลีข้างๆก็ถามว่าอร่อยไหม เราก็บอกอร่อยดีนะ จนคุณป้าต้องไปซื้อตามมาทานกับลูกอีกหนึ่งนะครับข้างๆ นี่ อันนี้ที่ซื้อมาจากร้านอาจุงมาตอนแรกนะฮะ เราก็ราดน้ำจิ้มแล้วก็ลองทานดู เอ๊ะ มันก็แปลกๆดีนะ ทุกคนราดซอส เปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็นั่งทานไป กินไปด้วยร้อนไปด้วยนะทุกคน เอ๊ะ อร่อยดีนะ น่าจะมีคนมาช่วยเราทานได้นะ เราทานไม่หมดเลยคราวนี้ทุกคนนะ ยืนกินไม่สนใจใครเลย นี่ ทุกคนตรงนี้มันก็จะมีที่วาง เอ้ย ที่ยืนกินอยู่นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็ของทอดอร่อยมาก อันนี้ของหวาน นี่ทุกคนขนมอันนี้ก็น่ากิน น่ากิน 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 น่ากินไปหมดเลยอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไร อันนี้เป็นร้านเครื่องเคียงของเกาหลีนะครับ ดูแบบสะอาดสะอ้าน น่าทานทุกอย่างเลยทุกคนดูดิ ดูดิ อันนี้ก็น่าทานดูดิ ทำไมเขาทำดูสะอาดสะอ้านจังอะ ดูพวกกิมจิเครื่องเคียงเขา นี่ที่ตลาดนี้เลยนะฮะ นี่ซุนด็อก ใช่ปะ เราไม่รู้อันนี้ ขาหมู เธอดูเขาทอดเขากรอบเขาย่างมามันดูน่ากินมาก ขาหมูเกาหลีนี่ราคาตามนี้เลยมันจะมีแบบอย่างนึ่งอย่างทอดนะทุกคน นี่ครับมาอีกร้านหนึ่งนะฮะดู เหมือนแฮมเบอร์กหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเธอ มันน่าทานไปหมดเลยอะแต่ทานไม่ไหวแล้วอะดูดิดู เสียงมันชูชูชูมากเลยทุกคน นี่เราเดินมาดูอีกร้านหนึ่งนะครับวิธีทำเขานะ บ้านเขาก็จะมีแบบ ผักแล้วก็แป้งนะก็จะมีน้ำซอสราดนี้หนึ่งกรุบ นี่ เราดูวิธีทำนะฮะเดี๋ยวเผื่อไปทำตามนะครับผม มีพากย์เสียงไปด้วยก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะทุกคนดู ร้านนี้เลยนะทุกคนมาดูกันนะครับ นี่ตลาดบ้านเขาก็จะมีปลาเนาะปลาอยู่หน้าร้านเลยนะทุกคน เฮ้ยอันนี้มันขนมปังอ่ะเธอน่ากิน มันใหญ่มากเลยอ่ะกิน3วันไม่หมดอ่ะ เราก็เดินต่อไปทางตลาดนะดูของสดโอ้ย สดกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนแล้วดู เดินหนึ่งกลุ่มนะเดินหนึ่งกลุ่มเจอน้องตุ๊กตูนนะครับ เจอฝาท่ออีกหนึ่งกลุ่มมาเยือนเมือง Gangneung แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยเรา ใช้รถไฟฟ้าไม่มีนะฮะนั่งไม่ถูกเราก็เลยนั่งแท็กซี่ and รถเมล์นะฮะนี่ผ่านสถานีเมือง Gangneung station นะฮะ เราจะไปทานซุปเต้าหู้ ซุปเต้าหู้ที่ทุกคนต้องมาเยือนเมือง Gangneung เราก็ต้องมาทานนะ มันก็จะลึกลับหน่อยดูแบบ นี่ร้านอาหารหรือเปล่านะหน้าร้านเราก็มาเข้าไป ดูทุกคนเอ๊ะลึกลับนี่บ้านใครนะ มีให้กด1กลุ่มแล้วก็รูดบัตรเครดิตได้1กลุ่ม เจอน้องคนไทยก็โอ้ยคุณพี่สั่งอันนี้เลยอร่อยค่ะ คุณพี่ก็จัดไปเลย1กลุ่มหม้อเบ้อเร่อเลยทุกคนทานคนเดียวไม่หมด นี่แต่มันอร่อยมากทุกคน ฉันจะบอกว่าทุกคนต้องสั่ง 13,000 วอนจัดไปเครื่องเคียงโคตรอร่อยร้านนี้ตอนนี้เราก็รอให้มันเดือดนะเราก็ทานเครื่องเคียงไปก่อนนะ1กลุ่ม พอจะเดือดแล้วเราก็ต้องคนคนนะเราตักขึ้นมาคนคนเราก็ตักขึ้นมาตามสไตล์เราเลยนะฮะ ตั้งกล้อง1กลุ่มตั้งกล้องเอ๊ะจะคนยังไงดีเอ๊ะแม่งร้อนโอ้ยร้อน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 เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน หามุมหยิบตาหนึ่งทีกินเครื่องเคียงหนึ่งกลุ่มเอ๊ะ test ระบบอร่อยไหม ใช้ได้ใช้ได้เครื่องเคียงผ่านหนึ่ง อันสองป่ะนี่อร่อยอาชี confirm นะร้านนี้อร่อยนะทุกคน เครื่องเคียง1 2 3 4 5 6อย่าง อร่อย ตอนนี้กลืนน้ำลายอยู่ ทุกคนเราชิมนะ1กระบวยเอ้ย1ทัพพี ดูทุกคนควันฉุยๆร้อนๆตั้งแต่เรามาเดินทางมาเหนื่อยๆก็ชิมต่อไปเลยนะครับ นี่น่ากินมากน่ากินมาก ซุปเต้า แบบร้อนๆเลยทุกคนนะ ลองชิม เป่าก่อนหนึ่งกบฮึบ ปลาอีกซุปฮึบ เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยนักกินตัวยงนะเนี่ยโอ้ ร้อนๆต้องทานกับข้าว ดีทุกคน2 3 4งำ อร่อยจริงทุกคนร้านนี้แนะนำเลยนะครับซุปเต้าหู้ร้อนๆเลยทุกคน ควรมากันหลายคนนะครับเพราะว่า จะได้นั่งทานแบบว่าไม่ต้องแน่นท้องจนเกินไปนะครับ กิมจิก็อร่อยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเราเหนื่อยเหรอแต่ไม่ใช่สิเพราะว่า มันอร่อยจริงๆทุกคนแนะนำร้านนี้ นะ ต้องมาตามกันนี่ เสียงหม้อก็เดือดเดือดไปอ่ะปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวมันจะแห้งไปกว่านี้ นี่บริการตัวเองเลยนะฮะ อร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลยนะครับร้านนี้แนะนำเลยซุปเต้าหู้รสชาติ ที่ดั้งเดิมเก่าแก่และไม่เหมือนใครครับประวัติอันยาวนานของร้านนี้ขึ้นชื่อกับเมืองนี้เลยครับกับเมือง Gangneung ครับ ชีแนะนำเลย ถ้ามาที่เมือง Gangneung ต้องแวะร้านนี้เป็น number one เลยทุกคน รสชาติดีไม่เหมือนใครครับ ร้านอยู่ข้างๆสวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเห็นคนที่ไปปีนเขาหรือไปเดินสวนเนี่ยฮะ เขาก็ จะเดินลงมาทานกันนะครับนี่ ตักต่อนะฮะ เราไม่หยุดนะฮะจนกว่ามันจะหมดก็ไม่ขนาดนั้นนะ อาชีก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะครับพร้อมเครื่องเคียง น้องคนไทยก็มาถามคุณพี่เอาเครื่องเคียงเพิ่มไหมคะเอาโค้กมาให้เราด้วยนะ เพราะว่าเห็นเป็นคนไทยนะนี่อ๋อน้องก็น่ารักนะ นี่ พี่ก็ชมไม่หยุดเลยนะ แต่มันก็อร่อยจริงๆนะทุกคนแนะนำเลยเห็นไหม ดูจากวิดีโอก็รู้เรื่องดูสีสันคือแบบเครื่องเคียงเขาดูสะอาดสะอ้านนะ นี่อันนี้อร่อยมาก นี่ร้านนี้เลยทุกคน ดูแบบตามในซีรีส์นะไปตามดูแล้วเราก็เดินไปต่อกันที่ริมทะเลแบบนี้เลยนี่เป็นหาดยาวสวยมากทะเลสวยลมเย็นถึงจะแบบแดดร้อนเปรี้ยงๆนะแต่ก็คือมันเป็นลมเย็นอ่ะทุกคนมันไม่ร้อนนะครับมันอากาศดีมาก ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับทุกคน นี่เราก็เซลฟี่ซะหน่อยนะ มาเดินริมหาดสักที นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ คาเฟ่ก็ริมทางร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ชายทะเลผู้คนก็จูงน้องหมาน้องแมวหรือมานอนอาบแดดกัน เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งบางจุดก็เล่นน้ำได้แล้วก็บางจุดก็ไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ แต่ตอนนี้สามารถเล่นได้นะ เพราะเห็นคนเล่นอยู่นะครับ แล้วก็นี่มันจะมีนกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองด้วยมั้ง ไม่แน่ใจนะฮะ นี่วิวดีมาก ไว้ดีมากทุกคน คือข้างหลังก็จะเป็นร้านกาแฟทุกคน คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านกาแฟเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ นี่น้ำสวยสะอาดใสแบบ น่าลงไปเล่นน่ะทุกคน ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ก็จะลงไปเล่นนะฮะ นี่ เดี๋ยวอาชีก็จะเดินไปต่อนะครับ นี่เดินไปเรื่อยๆตามริมหาดแบบนี้นะครับ เพราะ ริมหาดมันบรรยากาศดีนะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคน เห็นไหมผู้คน เดินอาบแดดก็มี นี่ทุกคนเดินไป ตามชายหาดก็จะเป็น นี่มีรูปปั้นด้วย มีสัญลักษณ์ไปเรื่อยอะทุกคน ข้างๆมันก็จะเป็นสวนนะครับ ให้เดินริมชายหาดไปเลยนะฮะ นี่เราเจอผู้คนมาเล่นน้ำนะครับ อุ๊ยเจอน้องกระรอกด้วยทุกคน น้องกระรอกเยอะมาก นี่ คือมันเป็นเหมือนป่าสนหรือป่าสนเกาหลีอะไรซัมติงนะครับ แล้วผู้คนก็จะเดินถอดรองเท้ากันน่ะ ฉันงงมากว่าทุกคนเดินถอดรองเท้ากันในสวนเป็นหลายชั่วโมง นี่ ฉันเดินผ่านนี่เห็นไหม ดูดิทุกคน เขาเดินถอดรองเท้ากันยาวเป็นหลายกิโลเลย เราก็เดินตามไปแล้วอะ ริมชายหาด อันนี้ก็จะเป็นริมชายหาดประมาณ 2-3 กิโลนะครับ อาชิก็เดิน ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน มัน ไว้ดีมาก มันแบบว่าเดินแล้วมันเย็นน่ะ มันเหนื่อยนะ แต่มันเดินได้อะ มันเหมือนเนี่ย มันจะเป็นจุดเหมือนเดินเพื่อสุขภาพอะ เห็นไหมทุกคนให้เขาแบบเมืองเขาทำมาดีนะ แบบให้เราเดินป่าเพื่อสุขภาพอะ อันนี้จะเป็นชมรมที่ คนผู้สูงอายุเขาร้องเพลงกัน แล้วก็เดินป่าอะไรประมาณนี้ เราเดินผ่านนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นนกที่อยู่ตามริมชายหาดของที่เมือง Gangneung นะครับทุกคน นี่ดูที่มันดูเยอะเลยนะ อาชีพไม่รู้ว่ามันชื่อนกอะไรนะฮะ แต่ก็คือดูแบบ มันดูเต็มไปหมดเลย เราแวะเซลฟี่นิดนึงนะครับ ตามสองข้างทางก็จะมีพวกคาเฟ่ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ตอนนี้อารมณ์ดีมาก วัยรุ่นแบบ มาตรงหาดนี้เต็มไปหมดเลยทุกคนมาถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็มานั่งกินกาแฟ นี่เราก็ต้องแวะร้านกาแฟสักหน่อยชิมพวกขนมไอติมไอศครีมนะฮะ ที่เมือง Gangneung สักหน่อยนี่อะไรก็น่าทานไปหมดแต่อิ่ม อยากทานไปหมดแต่อิ่มโอ้ยแต่อันนี้อร่อยมากทุกคนอ่ะเราก็เลือกสัก คาเฟ่หนึ่งนะขึ้นมาชั้น2นะครับดูวิวดีมากทุกคาเฟ่ก็จะวิวนี้หมดเลยทุกคนมันมีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4เลย นี่ไอศครีมเต่าห้ามพลาดมาเมือง Gangneung ต้องทานนะครับ เป็นคุกกี้เต่าที่อร่อยมากจิ้มกับไอศครีม คือแกะเต่านะครับแล้วก็จิ้มลงไปไอศครีมคือทุกคนเป็นรสชาติที่แบบ อร่อยมากอะทุกคนคือหาที่ไหนไม่ได้อะคือจะตกใจมากว่าไม่เคยกินไอศครีมพร้อมกับคุกกี้เต่าที่มันเป็น the best อะอร่อยมากนี่ ห้ามพลาดเลยนะครับที่ เมือง Gangneung นะฮะคาเฟ่ก็จะอยู่ติดกับตรงนี้เลยเนี่ยตรงข้ามอันนี้เลยห้องน้ำที่จะเป็นสวนไปลานจอดรถนะครับ นี่ อร่อยมากฉันว้าวมากอะทุกคนอะดู คุกกี้เต่า อ๋อเต่าน่ารักด้วยนะทุกคน นี่ แล้วเราก็นั่งชิมไป กับวิวสวยๆแบบนี้เลยดูทุกคนถ้าขึ้นไปชั้น2ชั้น3อะก็จะเห็นวิวที่สวยกว่านี้อีกนะครับ คือจะเป็นคาเฟ่แบบเนี้ยคือเป็น10 10ร้านเลยนะครับเรียงให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับและทุกอันก็จะหันแบบไปวิวทะเลแบบนี้คือ vibe ดีมากคือแบบบรรยากาศดีดีนะครับ ที่เมืองนี้นะครับแนะนำเลยอาหารก็อร่อย อากาศดีมากเหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างยิ่งเลยนะครับนี่ อาชิก็จิ้มไปดูทุกคนคือตอนแรกว่าเอ้ยจะไม่ถ่ายแล้วนะคือแบบเฮ้ย มันต้องถ่ายอ่ะ เพราะรสชาติดีแนะนำเลยเมือง Gangneung นะฮะ นี่ของฝากอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นคุกกี้ชีสช็อกโกแลตอะไรเนี่ยฮะ1กล่องอ่ะกรุบกรุบเราต้องซื้อของฝากนะครับ อันนี้แนะนำเลยสตรอเบอรี่ชีสกาแฟนะครับที่สถานีเลย Gangneung Station นะครับแล้วก็จะมี นี่ของฝากพวงกุญแจเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นน้ำแอปเปิลที่ทุกคน มาเมือง Gangneung ต้องทานนะครับเป็นตู้กดที่ Gangneung Station นะครับต้องทานให้ได้อะไรนี้นี่อันนี้ confirm นี่ ไม่แพงนะครับทุกคนรสชาติดีมีแอปเปิลขายในตู้ด้วยอ่ะทุกคนดูนี่มี gift set box บาบาบราถ่ายรูปชายหาดนะครับ ไหนๆแล้วเราก็ต้องลองหนึ่งกลุ่ม แน่ลองหนึ่งกลุ่มนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ กดปะดูกด บีบจุกปุ๊บแล้วก็ทานรสชาติดีนะครับใช้ได้ เราก็เลยมาบอกต่อนะครับน้ำแอปเปิล อย่าลืมทานนะครับมาถึงเมือง Gangneung แล้วเราก็ต้องทานนะครับเป็นเมืองที่ไว้ดีบรรยากาศดีอาหารอร่อยวิวสวยอาชิแนะนำเลยนะครับที่เมือง Gangneung ประเทศเกาหลีนะครับถ้าใครมาก็ตามรอยอาชิได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคนเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ